คัมภีร์ที่หก ยมกะ คำว่า ยมกะ แปลว่าคู่ โดยเนื้อหาก็คือเป็นคู่ของการถาม ปุจฉา และการตอบ วิสัชนา ตอนแรกถามไปตามลำดับ เรียกว่า อนุโลมปุจฉา ตอนที่สอง ถามย้อนกลับ เรียกว่า ปฏิโลมปุจฉา ยมกะ เยเกจิกุสลาธัมมา สัพเพเตกุสลมูลา ธรรมทั้งหลายเป็นกุศลเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ธรรมทั้งหลายนั้นเป็นกุศลมูล ใช่ไหม ตอบว่าไม่ใช่ ในประโยคแรกนี้เป็นคำถามแบบอนุโลม คือเป็นไปตามลำดับ จากข้อความดังกล่าวมีอยู่สามคำ ที่ควรทำความเข้าใจคือ คำว่าธรรม คำหนึ่ง คำว่ากุศล คำหนึ่ง และคำว่ากุศลมูล อีกคำหนึ่ง คำแรก ธรรม ซึ่งแปลว่า ธรรมชาติก็ได้ หมายความว่าทุกสรรพสิ่งเป็นธรรมะทั้งสิ้น วัตถุภายนอกต่างๆก็เป็นธรรมะ คือเป็นธรรมชาติ ความชั่วก็เป็นธรรมะ ความดีก็เป็นธรรมะ สติปัญญาก็เป็นธรรมะ ทุกอย่างไม่ยกเว้น อะไรล้วนแต่เป็นธรรมะ คำที่สอง กุศล แปลว่า ความฉลาด ความดี ความถูกต้อง เช่น เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา หิริ โอตตัปปะ ศีล สมาธิ ปัญญา สติ สัมปชัญญะ ญาณ วิชชา เป็นต้น ความหมายของคำว่ากุศล แคบกว่าความหมายของคำว่าธรรมะ สิ่งที่เรียกว่ากุศล เป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมะเท่านั้น คำที่สาม กุศลมูล แปลว่า รากเหง้าของกุศล มีอยู่สามอย่าง ได้แก่ อโลภะ คือความไม่โลภ อโทสะ คือความไม่โกรธ และอโมหะ คือความไม่หลง ความหมายของคำว่า กุศลมูล แคบลงไปกว่าคำว่ากุศล สิ่งที่เรียกว่ากุศลมูล เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกุศล ฉะนั้น คำถามที่ว่า ธรรมทั้งหลายเป็นกุศลเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ธรรมทั้งหลายนั้นเป็นกุศลมูลใช่ไหม ต้องตอบว่าไม่ใช่ เพราะกุศลกับกุศลมูล เป็นธรรมฝ่ายดีอย่างเดียวกัน แต่มีขอบเขตไม่เท่ากัน กุศลมีความหมายกว้าง กว่า กุศลมูล เยวาปนะ กุศลมูลา สัพเพ เต ธัมมากุศลา ก็หรือว่าธรรมทั้งหลายเหล่าใดเป็นกุศลมูล ธรรมทั้งหลายเหล่านั้น เป็นกุศลทั้งสิ้น ใช่ไหม ตอบว่า ใช่ ประโยคที่สองนี้เป็นคำถามแบบปฏิโลม คือ ย้อนกลับ ดังที่ได้อธิบายไปแล้วว่า ความหมายของกุศลมูลแคบกว่า ความหมายของกุศล ขอยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งว่า ความหมายของคำว่าประเทศ แคบกว่าคำว่าโลก ในโลกนี้มีหลายๆประเทศ เช่น อเมริกา รัสเซีย ฝรั่งเศส อังกฤษ เป็นต้น จะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโลก ฉันใดก็ฉันนั้น ความหมายของกุศลมูล แคบกว่าความหมายของกุศล สิ่งที่เรียกว่ากุศลมูล เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกุศล เยเกจิกุศลา ธัมมา สัพเพ เต กุศลมูเลนะ เอกมูลา ธรรมทั้งหลายเป็นกุศลเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นทั้งสิ้น มีมูลเป็นเดียวกัน กับกุศลมูล ใช่ไหม ตอบว่า ใช่ ประโยคที่สามนี้ก็เป็นคำถามแบบอนุโลม คือไปตามลำดับ ข้อความดังกล่าวที่ตั้งเป็นคำถามว่า ธรรมทั้งหลายมีกุศลเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นทั้งสิ้น มีมูลเป็นอันเดียวกันกับกุศลใช่ไหม และให้คำตอบว่า ใช่ เพราะว่าธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นกุศลและที่เป็นกุศลมูล ก็มีสมุฏฐานเหมือนกัน หมายถึงมีที่เกิดอย่างเดียวกัน กล่าวคือสัมมาทิฏฐินั่นเอง มีพระพุทธภาษิตว่า สิ่งที่เริ่มเป็นนิมิตเบื้องต้น แห่งดวงอาทิตย์เมื่ออุทัย คือแสงเงิน แสงทอง ฉันใด สิ่งที่เริ่มเป็นนิมิตเบื้องต้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายคือสัมมาทิฏฐิ ฉันนั้น พุทธภาษิตนี้แสดงให้เห็นว่า คุณธรรม ความดี ความถูกต้องทั้งหลายทั้งปวง ต้นเหตุก็คือสัมมาทิฏฐิ เยวาปนะกุศลมูเลนะ เอกมูลา สัพเพเตธัมมากุศลา ก็หรือว่าธรรมทั้งหลายเหล่าใด มีมูลเป็นอันเดียวกันกับกุศลมูล ธรรมทั้งหลายนั้นเป็นกุศลทั้งสิ้น ใช่ไหม ตอบว่า ใช่ ข้อความในประโยคที่สี่นี้ มีความหมายเหมือนกันกับประโยคที่สาม เพียงแต่เป็นคำถามย้อนกลับปฏิโลม จะขออธิบายพุทธภาษิตที่ว่า สิ่งที่เริ่มเป็นนิมิตเบื้องต้น แห่งดวงอาทิตย์เมื่ออุทัย คือแสงเงิน แสงทอง ฉันใด สิ่งที่เริ่มต้นนิมิตเบื้องต้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย คือสัมมาทิฏฐิ ฉันนั้น ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะปรากฏขึ้น มีสิ่งหนึ่งได้นำมาก่อนเป็นอันดับแรก ก็คือแสงเงินแสงทอง เริ่มปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า สิ่งที่เรียกว่ากุศลธรรมทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นกุศลธรรมที่เป็นกุศลมูล คืออโลภะ อโทสะ อโมหะ หรือกุศลธรรมอื่นๆ เช่น เมตตา กรุณา สติ สัมปชัญญะ หิริ โอตตัปปะ เป็นต้น ต้นเหตุหมายถึงสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง